สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมนะครับเดชากร ในรายการวิเคราะห์ราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 20 ตุลาคม 2563 วันนี้ช้านิดนึงครับเพราะว่า อัดเสร็จคลิปแรกเนี่ยมันกลายเป็นว่าราคามันเปลี่ยนเป็นครั้งที่2ครับคุณผู้ชมก็ต้องมาอัดใหม่นะครับ ก็ล่าสุดก็เปลี่ยนครับเป็นครั้งที่2 10:17 น.นะครับเป็นครั้งล่าสุดที่เพิ่งเปลี่ยนไป เดี๋ยวเรามาดูราคาล่าสุดกันก่อน นะครับที่ราคาเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ ทองคำแท่ง 96.5% ขายออกล่าสุด 28,150 บาทครับ ราคารับซื้อคืนอยู่ที่ 28,050 บาท ส่วนรูปพรรณ 96.5% ขายออกล่าสุด 28,650 บาท รับซื้อคืน 27,545 บาท ดูราคาย้อนหลังกันนิดนึงนะครับเทียบมาเนี่ยก็คือเมื่อเช้าเปิดครั้งแรก 28,100 เท่ากับเมื่อวาน 28,100 แต่ล่าสุด 28,150 คือบวกมา 50 บาทจากเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมา ครั้งที่ 2 ที่ประกาศเป็นเพราะราคาทองคำโลกปรับตัวสูงขึ้นนะครับจากที่เมื่อเช้าต่ำกว่า 1,900 เหรียญเนี่ยทะลุขึ้นมายืนได้ครับ 1,903 เหรียญ50 เซนต์ ค่าเงินบาทนิ่งๆครับนี่คือภาพรวมราคาย้อนหลังตั้งแต่จันทร์แล้วก็เช้าวันนี้นะครับครั้งแรกที่ผ่านมาจนถึงล่าสุดครับ คราวนี้มาดูราคาทองคำแท่งออนไลน์กันบ้างก็ กำลังปรับตัวขึ้นเลยทีเดียวนะครับ ทองคำ Gold Spot เองราคาอ้างอิงที่คิดคำนวณก็คือ 1,903 เหรียญ57 เซนต์ ส่วนราคาทองคำแท่งออนไลน์ล่าสุด 96.5% เนี่ยขายออกบาทละ 28,140 บาท รับซื้อคืน 28,090 บาทครับ ฝั่งราคาทองรูปพรรณ ขายออกบาทละ 29,157 บาท รับซื้อคืน 29,117 บาทครับ คราวนี้มาดูกราฟนะครับหรือราคาที่เอามาบันทึกนะครับเขาเรียกว่ากราฟราคาเนี่ยบันทึกราคาย้อนหลังให้ดูแล้วกันเนาะ ก็จะเห็นว่าเมื่อเช้ามานะครับ 1,895 ไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งหวังเลยครับเพราะว่าจริงๆหวังเนี่ยอยากจะได้ลึกๆราคาถูกๆสักประมาณ 1,890 ครับก็ต้องบอกว่ามีชิงซื้อกันอีกแล้ว แล้วก็ถ้าไปทดสอบ 1,905 เหรียญก็ประมาณ 10 เหรียญนะครับถ้าใครต้นทุนต่ำๆค่าคอมมิชชั่นต่ำๆก็สามารถเล่นสั้นได้อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับเร็วๆท่านๆเก่งกันแล้วเนี่ยนะ ทีนี้เนี่ย นะถ้าดูราคาเฉพาะตรงนี้ก่อนนะคุณผู้ชมมันก็พูดถึงก็คือกรอบแคบเรื่อยๆครับ ก็คือรอปัจจัยเดียวนั่นแหละครับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยรู้ผลกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าช่วงค่ำหรือเปล่าทุ่ม2ทุ่มหรือลากยาวจนถึงแบบว่า เริ่มจะดึกๆหน่อย นะครับหรือแม้แต่ตี 2ตี 3ก็ได้นะเป็นบ้านเป็นเช้าบ้านเขาอยู่นะ ซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวช่วง บ่ายๆเย็นๆเนี่ยถ้าทะลุ 1,915 เหรียญเนี่ยเราค่อยมาว่ากลยุทธ์แบบว่าไล่ซื้อกันยังไงดีแต่ขอว่าเป็นช่วงเย็นเนาะ ว่าช่วงเช้าเนี่ยยังอยู่ที่ 1,905 เหรียญคือยัง sideway อยู่และยังมองอย่างนี้อยู่ครับเพราะจริงๆแล้วทางฝั่งยุโรปเอง Brexit เช้านี้ก็ยังนิ่ง นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องว่าตามเนื้อผ้าครับทองขยับตัวขึ้น US ดอลลาร์ก็ขยับตัวขึ้นตามเช่นเดียวกันครับ เมื่อเช้าถ้าใครตามกันอยู่เนี่ยมันมีสัญญาณการกลับตัวขึ้นนะครับตัว bullish convergence divergence ที่นะครับ time frame 60 นาทีของ US ดอลลาร์ปรากฏว่าไม่ใช่เพียงขึ้นครับมันกระโดดขึ้นเลยเปิด gap นะอยู่ที่ 93.4 นะครับ ซึ่งถ้าพูดจาภาษาชาวบ้านให้เห็นภาพอีกนะครับสำหรับมือใหม่ๆเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าจริงๆราคามันก็ไม่ได้ไปไหนอ่ะ94 93.9 หรือข้างล่างก็ 93 92.8 ราคาก็อยู่กึ่งกลาง ครับอันนี้ก็ขอเรียนนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่แบบว่ารู้แล้วชำนาญแล้วเนี่ยนะครับก็ขออนุญาตให้ผมได้อธิบายเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาใหม่บ้าง ท่านที่เก่งแล้วเนี่ยอาจจะเลือกวิธีการกรอให้ผมพูดเร็วขึ้นก็ได้นะครับมันก็ง่ายกับท่านนะครับ งั้นการที่ผมไม่อธิบายอะไรเลยเนี่ย คนที่เพิ่งเขาเข้ามาเริ่มศึกษาน้องๆนักศึกษาคนที่เพิ่งจบเพิ่งมาทำงานลงทุนกับทองคำแท่ง หรือแม้แต่ท่านที่เพิ่งเกษียณอายุหรือใกล้เกษียณอายุแล้วมีเงินมีทองมีเก็บอยากจะลงทุนทองคำแท่งที่แท่งจริงๆนะครับ เนี่ยก็อยากจะให้รู้และเข้าใจแค่นั้นเองก็ต้องขอเวลาท่านนิดหนึ่งนะครับในการที่จะอธิบายให้กับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวพอท่านเก่งแล้วเนี่ยท่านก็จะมีช่องทางในการศึกษา นะครับสำหรับช่องทางอื่นๆด้วย นะครับไปต่อจะได้ไม่เสียเวลาเนาะตอนนี้ก็อยู่กึ่งกลางเห็นไหมกรอบบนกรอบล่าง ครับ ค่าเงิน US ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นค่าเงินบาทก็เริ่มอ่อนตอนนี้มันทดสอบที่31บาท25สตางค์ แต่กรอบเนี่ยผมคงให้กรอบบนไว้ก่อนนะครับที่31บาท30สตางค์เป็นแนวต้านกับกรอบล่าง31บาท10สตางค์ครับ อันนี้สำหรับท่านที่ต้องใช้ค่าเงินบาทในการประกอบกิจการร้านค้านะร้านค้าทองบางทีก็ต้องใช้กรอบค่าเงินบาทด้วย กรอบแคบคือ31บาท15ถึง31บาท25กรอบกว้าง31บาท10ตังค์ถึง30ตังค์ครับ คราวนี้ถัดไปนะครับก็มาเช็คนิดหนึ่งค่าเงินเพื่อนบ้านเขาเรียก bucket currency ในตะกร้าเงินที่เขา hedge กันไว้ US ดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่ายูโรอ่อนค่า นะครับ ก็ชัดเจนนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ปอนด์สเตอร์ลิงรูปกลางก็เปิด gap ลงแบบนี้ชัดครับก็คือว่าสอดคล้องกันไม่ได้มีอะไรผิดปกติ นะเพราะฉะนั้นมันยังอยู่ที่ประเด็นเดียวพาดหัวข่าวก็ต่อจากเมื่อเช้าเลยครับก็คืออยู่ที่คุณแนนซี่พิโลซี่กับคุณสตีเฟนมนูชินนั่นแหละที่จะต้องเจรจากันต่อไม่รู้ว่าจะจบคืนไหนต่อรองกันในประเด็นอะไรแต่ตามข่าวถ้าเราคุยกันเอาเนื้อจริงๆก็คือ ในบางประเด็นที่ยังมีความห่างไกลในความคิดเห็นหรือความต้องการกันอยู่เนี่ยตอนนี้ก็พยายามที่จะบีบเข้ามาให้เหลือในผ่านร่างให้ได้แล้วกัน กับข่าวที่เพิ่งแทรกเข้ามาครับว่าจะมีการนะ mute ไมค์ mute เด็ดเนี่ยก็คือปิดไมค์ครับไม่ให้พูดแทรกนะครับดีเบตนะครับก็เดี๋ยวพูดแทรกกันอีกนะก็แก้ปัญหาแบบง่ายๆแบบนี้เลยปิดไมค์เลยถ้างั้นน่ะ เช้าวันศุกร์ครับน่าจะเป็นนโยบายซึ่งสำคัญนะครับเช้าวันศุกร์เนี่ย การดีเบตรอบนี้ขออภัยไม่ใช่เช้าวันศุกร์การดีเบตรอบนี้สำคัญครับนโยบายครับย้ำอีกครั้งนะครับใครจะนำเสนอนโยบายแล้วถ้าพูดมาตะกุดกระตุ้นเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นอีกมีผลฮะค่าเงินตลาดหุ้นและทองคำเพราะฉะนั้นถ้าเอาภาพรวมก็คือตลาดยังคงอยู่ในข่าวนี้อยู่ก็คือนะครับในหัวข้อที่1ยังมี ดำเนินการเจรจากันต่อคุณแนนซี่พิโลซี่คุณสตีเฟนมนูชินคุยกันจบคืนนี้แต่ไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ย จะ ทุ่ม2ทุ่ม5ทุ่มเที่ยงคืนนะครับต้องตามกันต่อกับนะครับคุยกันแล้วเนี่ยไปถึงสวจะลงมติรับร่างผ่านให้เป็นกฎหมายหรือเปล่า เพราะถ้าไม่ผ่านสวก็ไม่ได้ทุกเขาต้องบอกว่าไม่ได้เดือดร้อนอะไรคนไม่ได้ด่าครับเพราะก็เตรียมที่จะผ่านร่างงบประมาณขนาด 300,000 ล้านไปให้นะครับไม่ได้ถึงแบบล้านล้านที่ทั้งสองคนสองพรรคเนี่ยพยายามนำเสนอกันอยู่มาตรการตัวนี้ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าจำง่ายๆก็คือมาตรการแจกเงิน 1,200 US ดอลลาร์ทุกคนที่เป็นคนอเมริกันครับ คราวนี้นะครับก็มา ถึงนะครับก็มีคอมเมนต์ของท่านหนึ่งน่าสนใจมากเลยครับนะผมก็เลยหยิบยกมาเพราะน้องแอดมินเขาส่งมาให้ ท่านนี้ก็ตั้งข้อสงสัยว่าเป็นไปได้ไหมเนี่ยถ้า US ดอลลาร์อ่อนค่าลงมาทองลงด้วยนู่นนี่นั่นเนี่ยเพราะว่าเขาเทขายพันธบัตรนะ วิธีที่จะเช็คก็คือจริงๆถ้าเราคุยถ้าคุณผู้ชมตามไปเมื่อวันเสาร์นะครับในรายการพิเศษนะครับ ข้อมูลย้อนหลังเนี่ยมันจะมีข้อมูลของผู้ถือพันธบัตรตามที่ประเทศต่างๆแต่เขาเนี่ยให้ข้อมูลย้อนหลังเราแค่เดือนสิงหาครับเขาไม่ได้ให้ข้อมูลกันยามาคือพูดได้ง่ายว่าช้าพูดภาษาชาวบ้านให้มาช้า นะครับ เพียงแต่ก็ผมก็เชื่อว่าเป็นไปได้เพราะนะครับราคามันค่อนข้างจะลงลึกมาตั้งแต่สิงหาแล้วก็คือจีนขายครับ ที่ผมชี้แล้วก็เอามาพิจารณาให้คุณผู้ชมประกอบการรับฟังอยู่สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาลงทุนใหม่ๆที่ยังไม่รู้แล้วกันนะครับ คือถ้าสมมุติเขาเทขายพันธบัตรตามรูปเนี่ยราคามันลดหลั่นกันมามากขนาดนี้ นะครับ ถ้าตามเส้นสีเหลืองหลุดลงมาเยอะๆเลยนะครับหลุดลงมาเลยแบบนี้หลุดลงมาแบบนี้นั่นแหละครับคือตลาดพัง เนี่ยครับน่าสนใจตรงนี้เพราะไม่มีใครซื้อทุกคนทิ้งพันธบัตรหมดไง เนี่ยครับถ้าเราเห็นราคาแบบนี้คือตลาดพัง เพียงแต่พอเขาขายลงมาราคาปรับตัวลดลงมาใช่ไหมครับก็จะมีนักค้าเงินที่ก็ ยังไม่ได้มองว่าตลาดพังแล้วเขาเข้าซื้อราคาก็ไล่ขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ต่อ ขายลงมาก็จริงแต่ก็มีแรงซื้อกลับต่อขายลงมาก็จริงจะมีแรงซื้อกลับต่อเพียงแต่การซื้อแต่ละครั้งราคาต่ำลงมาเรื่อยๆแล้วครับ อันนี้ถูกนะครับที่มีการโยกย้ายถ่ายเทหรือขายออกมาก็เอาข้อมูลมาให้ดูจากสมมุติฐานที่ท่านตั้งขึ้นมาน่าสนใจครับต้องถือว่า เป็นมุมมองที่นะรวดเร็วแล้วก็ไหวพริบดีทีเดียวนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่านี่ก็เอามาแชร์กันเอามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับส่วนท่านที่รู้แล้วก็ข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะข้ามไปท้ายคลิปก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับให้ผมได้แบบว่าแชร์ ข้อเรียนรู้กับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆก่อนแล้วกันเนาะนะครับ คราวนี้เราก็เห็นนะเขาขายมาโดยตลอดนี่จริงนะครับจริงๆก็คือออกมาโดยตลอดนะ แล้วคุณผู้ชมลองคิดดูฮะ เป็นมุมมองอีกมุมมองนึงที่น่าสนใจนะว่าตอนนี้ เส้นสีเหลืองคือราคาของพันธบัตรอายุ30ปีเส้นสีเขียวราคาของพันธบัตรอายุ10ปี เส้นสีฟ้าคือราคาของพันธบัตรอายุ2ปีเป็นไงครับราคาพันธบัตรอายุ2ปีแพงกว่าครับทั้งที่ผลตอบแทนน่ะ ก็คือไอตัวอัตราดอกเบี้ยเนี่ย30ปีมากสุดแต่ราคาถูกสุดเนี่ยเขาทิ้งกันหมดครับตอนนี้ ทิ้งหมดเลยครับจริงๆแล้วเนี่ยแต่ US ดอลลาร์ไม่อ่อนเนี่ยประเด็นเดียวจริงๆนะกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อไหร่เนี่ยนั่นแหละครับทองได้ขึ้นแรงๆแต่ตอนนี้มันยังบ้านเขายังกลางคืนอยู่กำลังนอนกันอยู่แหละครับทีมทำงานกำลังประชุมกันอยู่เลยต้องว่ากันต่อว่าจะเอายังไง นะครับแต่ US ดอลลาร์เห็นไหมพันธบัตรเริ่มออกมาแต่เขาไม่กระตกกระตากครับ เขาไม่ค่อยให้เห็นข่าวเป็นข่าวแบบชัดเจนเห็นไหมถ้าจะพังเนี่ยก็ต้องหาทางรับมือกันไว้ก่อน นะครับและจริงๆเมื่อคืนมีการสุนทรพจน์ของคุณเจอโรมพาวเวลนะเกี่ยวกับ digital currency ด้วยนะครับแต่ผมจะเอาไว้พูดตอนรายการพิเศษแล้วกันไม่ใช่ไม่มีเมื่อคืนแต่ว่าถ้ามาพูดอีกยาวครับ ไม่จบแน่นอนนะครับครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับต้องขอไว้เป็นรายการพิเศษนะรายการราคาทองอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเสาร์อาทิตย์ นี้ไปกันต่อเราก็จะเห็นภาพฮะ ทองอะ sideway แต่พอมาประกอบกับนะครับในช่วงสักอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคือขอโทษทีข้ามไปนิดนึง ที่เขาปรับตัวขายลงมาเนี่ยไม่ใช่เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนราคาไม่ได้ไปไหนตอบเนี่ยราคาอย่างนี้ฮะไม่ได้ไปไหนแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย14 15 16เนี่ยลงมาแรงครับ แล้วมันสอดคล้องกันนะครับจริงๆไม่ได้สอดคล้องกันนะครับเนี่ยลงมาตรงช่วงเนี้ยที่เขาขายกันใช่ครับเพียงแต่ถ้าสมมติขายกันเอาเงินออกปั๊บเนี่ยมันต้องลงต่อ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นครับมันมีแรงซื้อกลับ US ดอลลาร์เลยแข็งค่าถ้าพูดในมุมของพันธบัตรครับ นะครับอันนี้ก็ตอบคำถามแล้วก็ตอบประเด็นต่อจะได้เรียนไปด้วยกันนะ คราวนี้ก็เห็นนะอยู่ตรงนี้อยู่เลย ขึ้นมาจากอะไรจากเมื่อเช้าตัวนิดเดียวอ่ะสัญญาณเนี่ยใครตามทันเนี่ยคนเก่งๆก็จะเห็นครับนะครับ เราค่อยๆฝึกไปนะมือใหม่ๆนะครับเนี่ยสัญญาณปั๊บปุ๊บลงมาเลย นี่ขึ้นไปต่อ เห็นไหมครับก็ ตอบ confirm ชุดนี้เลยนะครับปุ๊บตั้ง stop ตรงนี้ก็ขึ้นไปบางทีถ้ามี take มันจะอ่อนตัวหรือ take ก็คือว่าเขาขายทำกำไรครับ ทีนี้ถ้าอ่อนค่าแล้วมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจยังไม่ปรากฏมันจะไปอย่างนี้แหละ ก็เป็น sideway ต่อในกรอบราคาจะอยู่กึ่งกลางนี่แหละ บน 94 ล่าง 93 ก็ 93.5 พูดจาภาษาชาวบ้านให้เข้าใจกันก็แค่นี้เองไม่ได้ไปไหน sideway ต่อแต่ต้องไม่ลืมครับ พรรคทั้งสองพรรคก็อยากได้คะแนนเสียงครับฝั่งคุณทรัมป์เองก็ตามกันอยู่มากเนี่ยต้องการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่สมเหตุสมผลกระตุ้นแล้วเนี่ยอะไรที่ไม่จำเป็นอะไรที่หาเสียงไม่ได้เนี่ยมาตรการส่วนเกินงบประมาณส่วนเกินก็ตัดเสีย ไม่ให้เหลือ 1.8 ทั้งหมดทั้งปวงมันเลยตกลงกันไม่ได้ในช่วงนี้แค่นั้นเอง นะครับแล้วเราก็ต้องตามต่อครับตลาดบ่ายเพิ่งเปิดไม่เป็นไรนะครับผมก็เชื่อว่านิ่งๆนั่นแหละ ถ้ายังลงมาไม่ถึงแนวรับนะครับผมมองว่าถ้ามือใหม่ๆหรือคนที่แบบว่าเอาชัวร์เนี่ยมือลงมาแถวๆยังไม่เห็น 1,890 1,880 นะครับยังไม่ต้องเข้าซื้อครับแค่นั้นเองตรงนี้เป็นคนที่เล่นสั้นมากๆต้นทุนต่ำๆนะครับบางท่านบอกว่าฉันมีกำไรจากช่วงที่แบบว่าโอ้เนี่ยเห็นไหมเข้าได้ออกได้ก็ต้นทุนเขาต่ำนี่ แล้วต้นทุนสูงๆอ่ะค่าคอมสูงๆออกไม่ได้มันติดเปล่าๆเหมือนเดิมถ้าโดยกลยุทธ์เนี่ยจะเข้าไม้ที่1เนี่ยครับคนที่เสี่ยง รับความเสี่ยงได้ก็ตรงนี้ครับไม้ที่1ไม่ต้องเยอะ รอดูไม้ที่2นะครับ 1,865 เหรียญยูสล่าซื้อให้ได้ต่ำกว่านี้ครับถึงจะค่อยเข้าหลังจากนี้ครับถ้าเอาชัวร์ นั่นคือกลยุทธ์สำหรับช่วงบ่ายนะครับส่วนช่วงค่ำอย่างที่บอกครับเผื่อว่าเขาตกลงกันได้ เราจะมีกลยุทธ์ในการไล่ราคายังไงเดี๋ยวว่ากันนะช่วงค่ำช่วงบ่ายช่วงค่ำสัก5 โมง 6 โมงเย็น ฉันใดก็ฉันนั้นมันก็เหมือนกลยุทธ์เดิมเมื่อเช้าครับ กับ ท่านที่ลงทุนกับร้านทองใกล้บ้านท่านที่ลงทุนกับ ทองคำแท่งออนไลน์อยู่ แนวรับก็คือ 28,000 ถ้วนคนที่รับความเสี่ยงได้นะครับและต้องการกรอบกำไรแค่50ถึง150 บาทเนี่ย 28,000 ถ้วนครับราคาลงมาปรับก็เล่นกรอบสั้นเท่าไหร่ 28,000 เนี่ยอาจจะไม่ถึงดีหรอก20,000เนี่ย 28,140 เนี่ย แล้วก็ส่วนต่างอยู่50ก็28,000 เท่าไหร่นะ90ใช่ไหมครับ เนี่ยถ้าสมมุติว่าเช็คราคาตรงนี้ราคารับซื้อคืนตอนนี้จะไปอยู่ประมาณ 28,090 บาท ราคาโลชุดนี้เมื่อเช้าอยู่ 28,000 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ30 บาท ส่วนต่างเท่าไหร่ครับ60 บาทเนี่ยแบบนี้ออกแล้วครับจบรอบในวันนั้นตรงนี้ต้องปล่อยเข้าไปนะครับคือผมพยายามพูดเร็วให้ทุกท่านฟังดูว่ามันเร็วขนาดไหน เพราะถ้าตัวผมเอง5นาทีผมก็รู้แล้วควรจะทำยังไงต่อในมุมของ Invest นะครับแต่ถ้าสมมุติถ้าท่านไม่รู้ว่าผมต้องอธิบายเยอะ แต่ถ้าพูดแค่นี้ปั๊บปั๊บไปเร็วๆคนเก่งก็เรียบร้อยแล้วครับก็เข้าใจว่าควรทำอะไรต่อเสี่ยงได้ขนาดไหน แต่คราวนี้ช้าแล้ว ท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่เอาชัวร์รอย่อลงมาลึกๆเหมือนเดิมก็เอาชัวร์ครับ เราช้าๆอยู่เราเพิ่งเริ่มต้น นะครับเพราะฉะนั้นจุดซื้อเนี่ยมันต้องมีจุดปลอดภัยเนี่ยก็คือเป็นจุดที่2หรือเป็นไม้ที่2สำหรับคนที่ติดดอยถ้ามันลงมาแบบเนี้ย ก็ตาซื้อให้ต่ำกว่า 27,000 28,850 ไว้ครับ นี่คือชุดของมือเปล่านะครับมือเปล่าเนี่ยแบบนี้ ส่วนคนที่ติดดอยเป็นไม้ที่1ก่อนหน้านี้ และไม้ที่2ที่ซื้อไว้แล้วนะจุดนี้ถ้าเข้าซื้ออีกเป็นไม้ที่3ไม่ใช่ซื้อนะครับไม่ต้องซื้อ นะครับมันใกล้เกินไปคุณต้องรอไม้ที่3ที่ลึกมากกว่านี้ครับ แต่ถ้าใครสามารถเคลียร์ไม้ที่2ก่อนหน้านี้ได้แล้วก็คือไม่มีไม้ที่2แล้วติดอยู่เนี่ยและติดดอยแล้วเป็นไม้ที่2ตรงนี้นะอันนี้ซื้อได้ครับ 27,850 ก็ย้ำทุกครั้ง กรอบที่ผมเห็น1กับ2ตรงนี้เป็นนะครับกลยุทธ์ของคนที่มือเปล่าครับไม่ได้มีอะไรติดหลังมาก่อนหน้านี้ก็ไม้ที่1ก็ 28,000 ถ้วนนะใครเร็วหน่อยเมื่อเช้า 20,000 ปุ๊บเห็นราคาจะขยับขึ้นก็เข้าไปก่อน 28,030 นู่นนี่นั่นแต่ผมไม่อยากพูดมากเพราะเชียร์เดี๋ยวจะเป็นฮึกเหิมกันโดยกลยุทธ์ต้องย่อซื้อลึกๆก่อนครับสถานการณ์บ่ายก็ยังนิ่งกันต่อแล้วก็ต้องเพราะทางฝั่งยุโรปเอง นะครับก็ยังต้องรอฟังครับว่าสหรัฐจะกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเปล่า เพราะตลาดหุ้นยุโรปก็แย่ครับตอนนี้นะครับเพราะถ้าตลาดสหรัฐกระตุ้นเศรษฐกิจตลาดหุ้นสหรัฐขึ้นตลาดหุ้นยุโรปก็จะปรับตัวขึ้นตามมันล้อกันไปด้วยกัน ในค้าขายด้วยกันนะบริษัทระหว่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ่ายผมก็มองว่าทรงๆซึมๆนะย่อลงค่อยเข้า แต่ในช่วงค่ำที่จะเจอกันนะครับก็ยังมีกรณีหนึ่งเผื่อว่า มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเกิดขึ้นในทองคำแท่งออนไลน์จะเอาไงต่อล่ะมันขึ้นมาแบบว่าทะลุไปต่อไกลๆเนี่ยจะไล่กันยังไงกลยุทธ์เดี๋ยวมาว่ากันช่วงบ่ายช่วงค่ำประมาณสัก5 โมง 6 โมงเย็นครับ สำหรับช่วงสายช่วงเช้าวันนี้นะครับอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าต้องอัดอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ก็เชื่อว่าท่านจะได้กลยุทธ์ในการลงทุนสำหรับช่วงบ่ายไป แล้วเรากลับมาพบกันใหม่สำหรับช่วงค่ำนะครับช่วงนี้ต้องลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านกันไปก่อนกลับมาพบกันใหม่หลังจากนี้ สวัสดี